เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ สาม ดวงด้วยกัน ดวงแรกคือดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ แปด พฤศจิกายน และวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีดวงดาว สอง ดวงโยกย้าย ได้แก่ดาวพระอาทิตย์ และดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิก ย่อมส่งผลกระทบในภาพรวม สิบสอง ราศี ดังนี้ ลัคนาราศีพิจิก เรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้นะครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เรื่องงานดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ใครที่ทำงานเนี่ยรับรองว่าหลังจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือน ตั้งแต่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป นับไปอีกหนึ่งเดือน คุณจะเกิดเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นประมาณ สามหรือสี่ อย่างนะครับ หนึ่ง ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอน สอง งานที่เคยทำอยู่จะได้รับการยอมรับหรือการมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะครับผม สาม ก็คืองานที่ทำอยู่นั้นนะครับ ต้องใช้วาทศิลป์ในการเจรจาหรือในการประชุมยิ่งเหมาะกับดวงชะตา ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่ทำลักษณะภาพรวมแบบนี้ดี ขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับ แต่จะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่ระมัดระวังคืออย่าอีโก้หรือใจร้อนจนเกินไป เพราะถ้าเกิดตรงนี้เมื่อไหร่ที่ทายมาว่าดีสามประการพังหมดเลยนะครับ มันจะเป็นจุดนิดนึงเข้ามาร่วมสักหน่อยนะครับ อันนี้ขอให้ระมัดระวังไว้ต่อมาในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเริ่มเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้นจากเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตามเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ ถึงเวลาถูกเบี้ยวถูก จ่ายไปก็ไม่ตรงตามงวดจะเก็บตังค์ก็ทำอะไรไม่ออก แต่เดือนนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อยๆดีขึ้น แต่จะไม่ปุ๊บปั๊บฉับพลันนะครับ ถือว่าเริ่มตามทวงเงินที่เคยยืมไปได้ ตามทวงเงินที่เคยทวงไม่ได้กลับมาได้ เงินที่เคยถูกเบี้ยวเริ่มค่อยๆทยอยคืนมาได้ การเงินจะค่อยๆเจริญเติบโตค่อยๆขยับขึ้นเป็นจังหวะจับโคนไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในเรื่องของความรักนั้นกลับต้องระมัดระวังนิดนึง เนื่องจากว่ามีดาวพระราหูโคจรมาเล็งดวงชะตา มันเป็นทั้งพินทุบาทและเป็นทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ของราศีพิจิกนะครับ เป็นเกณฑ์เดียวเขาเรียกกีตะเกณฑ์เลยนะครับ ถ้าพื้นดวงดีๆเลย ถ้าพื้นดวงร้ายๆเลยนะครับ ถ้าพื้นดวงร้ายแปลว่าคุณลุ่มหลงคู่โงหัวไม่ขึ้น คู่ขอยืมตังค์ให้ตังค์คู่ขอบอกเลือกฉันอย่าเลือกงานไม่ทำการทำงานเลย กลับกลายเป็นหลงไหลในคู่ จนทำให้คุณโงหัวไม่ขึ้นกลับร้ายนะครับ แต่ถ้าใครพื้นดวงดี กลับกลายเป็นว่ามีโอกาสเจริญเติบโตขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นรวมไปถึงเรื่องของครอบครัว จะซื้อบ้านซื้อรถออกรถใหม่ออกบ้านใหม่ กลับกลายเป็นดีหมด หรือจะทำลงนามสัญญาอะไรก็ตาม จะขอกู้ไฟแนนซ์ดูว่าเหมือนไม่ผ่านผ่านเฉย กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ เพราะนี่คือตำแหน่งพวกองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์มันเสริมไปเลย อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตามาประกอบด้วยนะครับ นี่คือบทสรุปในภาพรวมของลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับผม